สวัสดีค่ะจีน่าค่ะไม่เอาแล้วเหรอ จีน่าไม่เอาแล้วเหรอลูก ดูเด็กสิคะดูเด็กสิคะโอ้เด็กกันเลยค่ะ ของเล่นชิ้นใหม่จีน่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จีน่าแม่สาวแอปเบลค่ะ จีน่าแม่สาวฟุ้งฟิ้งค่ะนี่ ป๋าเนี่ยกินป๋าแล้วเอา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 โดนป๋าถีบแล้ว ทำไมป๋าถีบจีน่าวะ ทำไมมันป๋ามันถีบนะ เนี่ยเนี่ยโอ้โหโอ้โหเอาเอาเอารุนแรงรุนแรง หัวทิ่มเลยเล่นเอาหัวทิ่มเลยอ้าวอ้าว คนสวยเขาดูหน้าชัดๆหน่อยค่ะ เขาดูหน้าชัดๆหน่อยค่ะเล่นค่ะ ตื่นมาก็ hyper เลยค่ะ ตื่นมาก็เล่นเลยค่ะอ๋อ เอาเอานี่นี่ เขาไม่ใช่ที่ลับเล็บนะเขาไม่ใช่ลับเล็บที่ของของตัวเองนะแหม เห็นมันที่ลับเล็บไปได้ เดี๋ยวมันจกพุงเลยเนี่ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อ่ะดูดูโอ้โมโหโมโหปลาเฉยเลยปลาทำอะไรให้อ่ะ ปลาทำอะไรให้อ่ะโอ้ เจ้าแม่จีน่าครับ เจ้าแม่จีน่าครับอนุวัฒน์จะนักเลงเลยนักเลงนักเลงโอ้ย โอ้นี่กินไก่ เอามาเอามา แอะแอะเอ้ยเด็กไปขโมยไก่แล้ว เด็กแอบไปขโมยไก่แล้วนั่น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 แอบไปขโมยไก่แล้ว แอะแอะแอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นมันเป๊ปซี่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้น้องกินไม่ได้นะไม่ต้องไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยแหม รู้มากจริงๆอ่ะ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 ใช่ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะไม่เล่นแล้วเหรอ เร็ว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 เอาเร็ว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 โอ้โหโหจีน่าออกกำลังกายค่ะ จีน่าเอ็กซ์ไซส์แต่เช้าเลยค่ะโอ้โห เร็ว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 ไม่เอาแล้วเหรอ โอ้โหเบื่อแล้วค่ะ เบื่อแล้วค่ะ มาเร็วเอาเอาเอามาแล้วค่ะโอ้โหเจ็บไหมน่ะ โอ้โหลงแรงนะลูกเจ็บไหม ไม่เอาแล้วเจ็บเมื่อกี้ค่ะเจ็บเมื่อกี้ค่ะมันเจ็บค่ะโอ้ยเจ็บได้เล่นได้ต่อได้ค่ะ เล่นต่อเลยค่ะจีน่าเล่นต่อได้ค่ะ เร็วๆค่ะโอ้โหคนเก่งค่ะ หนูเล่นก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ แล้วจีน่าจะไปเยี่ยมชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ